นวลจันทร์ครั้งแรกก็ถูกชะตาแล้ว และก็เป็นห่วงด้วย เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนวล แม่นวลและก็พี่สาว แต่ว่านวลจันทร์จะรังเกียจพี่หรือเปล่า พี่ก็ฐานะยากจนไม่ได้ร่ำรวยเลย
นวลจะรังเกียจพี่ทำไมล่ะจ๊ะ เพราะว่านวลนี่ก็จนเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
ดีเลยถ้าอยู่ด้วยกันนะ จะได้ช่วยกันจนจนจนยิ่งขึ้นไปดีไหม
กล้าบอกฉัน
เปรียบเจ้าดอกฟ้าพี่หวังจะคว้าเจ้ามาชมเชย โอ้แม่คุณเอ๋ยหัวใจพี่พรายถึงความใน
เชื่อได้ไหมเนี่ย
พี่เปรียบขมรถึงเจ้าจะซ่อนกิ่งกายเกสรดอกไม้ พี่ยังมีไว้ได้กลิ่นรุ่นนาง
นวลพฤกษาเย้ายวนชวนหา ที่น่าชม กลิ่นลอยตามลมหอมอบอวนชวนพี่ดมดอม พมรโบยบิน น้องกลัวลมกลิ่นเกสรปล่อยรัก ขาดรอน ทิ้งให้อาวรณ์ซ้อนไง
ดอกฟ้า มีค่ากว่าใคร แม้พื้นดินต้องสิ้นสลาย ความรักพี่ยังคงไม่คลาย
หากใจซื่อตรงฟ้า ท่านคงส่งมาให้ ผูกพัน มันหมายสองใจเราได้ พิรม
หากแม่ดอกฟ้าน้องกิ่งมา ลงมาคู่กัน ดุจดังสวรรค์สร้างเธอกับฉันมาเป็นคู่ชม
เอาใจ ผูกใจ รักเราจึงได้ สุขสม รักคงไม่ล้ม ถ้ามีผู้ชมช่วยเชียร์
เชียร์กันเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าหากว่า นวลจันทร์ ไม่รังเกียจพี่จริงๆพี่ก็สัญญาว่าพี่เนี่ย จะดูแลนวลและก็ครอบครัวของนวลให้ดีที่สุดเลย พี่ตั้งใจนะจะต้องหางานทำให้ได้
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณที่นวลไม่รังเกียจพี่นะ
ดูแลนวลแล้วพี่ก็ ต้องดูแลแม่แล้วก็พี่นวลตองด้วยนะ
ได้จ้ะ ดอกฟ้า มีค่ากว่าใคร
ไม่รักกันจริงไหมเนี่ย
แม้นพื้นดินต้องสิ้นสลายความรักพี่ยังคงไม่คลาย
หากใจซื่อตรงฟ้าท่านคงส่งมาให้ ผูกพัน มันหมายสองใจเราได้พิรม
หากแม่ดอกฟ้าน้องกิ่งมา ลงมาคู่กัน ดุจดังสวรรค์สร้างเธอกับฉันมาเป็นคู่ชม
เอาใจ ผูกใจ รักเราจึงได้ สุขสม รักคง ไม่ล้ม ถ้ามีผู้ชม ช่วยเชียร์
แต่นวลทำกับข้าวให้พี่กินใช่ไหมทำอะไรได้เนี่ย
ข้าวไข่เจียว
ว้าวไข่เจียวใช่ไหมพี่ทำไม่เป็นเนี่ย
อาหารอิตาลี
สอนพี่ด้วยนะ
มาม่าก็เป็นนะ
หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดหัวใจ จะไปไหนมาไหนได้ควงแขนความสุขแสนบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างคิดทอดเดน้องนางคิดทอดจังเหลือกลอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันไหนเราปอยเพื่อนกับนางรอคอยพี่เพลย์บอยหวานไม่น้อยเลยนะนางเอกตัวน้อยรักต้องคอยโรยราจะจริงแค่ไหนนี่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าผู้ชายยิ่งเขาพลิกมาเปล่งภาษาเสียงเพลง
แม่ตุ้งแม่ตุ้ยทั้งแม่น้ำแม่น้ำตัวจงช่วยรับฟังว่ารักคือยังแจ่มเจ๋งนี่คือเสียงร้องของสนามนี่เองนี่คือเสียงร้องของสนามนี่เองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักแก้มใส ช่วยประมือให้ที่แม่งามคำเพื่อเป็นกำลังใจ
จะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนเป็นแฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลพระเอกคนนี้รักน้องจริงเพียงใด ถ้าเกิดรักน้องเขาสอนรามเมื่อไหร่ ถ้าเกิดรักน้องเขาสอนรามเมื่อไหร่แม่แม่จากไกลๆช่วยเปิดใจเป็นพยา
เต้นได้ด้วย หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดเหงาหัวใจ จะไปไหนมาไหนไม่ควงแขนคงสงสารบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างคิดฮอดเดน้องนาคิดฮอดจังเนื้อกลอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันให้เราปอยพูดออกจากรอคอยพี่เพลย์บอยวันไม่น้อยเลยนะยังไงตัวน้อยรักต้องคอยโรยราจะจริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าผู้ชายยิงเขาทักมาเปลี่ยนภาษาเสียงเพลง
ไม่ต้องไม่ต้องอีกครั้งแม่น้องแม่น้องก็ต้องช่วยรับฟังว่ารักยังแจ่มเจงนี่คือเสียงร้องของสนามเองนี่คือเสียงร้องของสนามเองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักแก้มใส ช่วยประมือให้ทีแม่งามคำเพื่อเป็นกำลังใจ
จะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนแม่แม่เจ้าค่ะแม่ต้องอันตรายพระเอกคนนี้รักน้องจริงเพียงใด ถ้าจิตรกรรมพ่อสอนรามเมื่อไหร่ ถ้าจิตรกรรมพ่อสอนรามเมื่อไหร่แม่แม่จากไกลๆช่วยเปิดใจเป็นพยาน
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลครับพี่น้อง
รีบกลับบ้านกัน
ชมการแสดงกันต่อ
แต่